ครับตอนนี้อยู่ช่อง Very Ben นะครับ ซึ่งในครั้งนี้ผมจะมาทำวุ้นเจลาตินกันนะครับ ขั้นตอนแรก เราจะเทผงลงไปในนี้ก่อนนะครับ จืบ ขั้นตอนที่2เทน้ำร้อน 250 มิลลิลิตรไปเลยนะครับ อันนี้ผมเลือกใช้รสส้มนะครับ จากนี้คนให้ผงละลายครับ พอละลายแล้วเราก็จะรอให้มันเย็นนะครับ เทลงในแม่พิมพ์นะครับ ปึ๊บ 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 ถ้าใครมีพิมพ์แบบฝาปิดก็เท เลยออกมานิดนึงก็ได้ครับ แต่ประมาณนี้ครับ ให้มันเลยครับ แล้วก็ ปิดฝาครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ บางลูกมันก็จะไม่เต็มนิดนึงอะครับ จะยกเข้าไปในตู้เย็นนะครับ ทิ้งไว้2 ชั่วโมงนะครับ
2,000 years later.
เอามาจากตู้เย็นเลยนะครับ ปึ๊บ เย็นเจี๊ยบเลย นะครับ อึ๊บ แข็งมาก
3, 2, 1.
ตอนออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ว้าว สุดยอด เด้งดึงเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆคว่ำลงนะครับ อันนี้คือ ถ้าใครเป็นตูดแบบซิลิโคนนะครับ ก็จะเอาลงง่ายหน่อยนะครับ บางครั้งมันจะออกแต่ตูดมันนะครับเอ้ย มันจะออกแต่หัวมันครับเลยครับ ว้าว อึ๊บ ผมขอเอาอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับปึ๊บ ตรงนี้อาจจะออก ครับ มาลองกินดูครับ ปึ๊บ ครับผม